สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะโปรน้องค่ะที่หน้าเกี่ยวกาหลงนะคะ มือนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะวิธีการนวดผิวนะคะคลึงผิวค่อยๆบ่ต้องเฮ็ดหลายมากนะคะ ในการที่จะดูแลเจ้าของนะคะต้องบอกว่าคุณยายอ้วนเห็นไหมคะหน้าใสแบบคักเลยนี่หลังจากล้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้างหน้านะคะเรียบร้อยแล้วหนาเงาโมงโมงเลยนะคะ คุณยายเออนะคะคุณยายหนาเลิศมากนะคะหน้าใสเกลี้ยงกิ๊บเลยนะคะท่าแรกคือดึงขึ้นแล้วก็ช้อน ดึงขึ้นแล้วก็ช้อนมองนี่สามเทือเห็นบ่ยกมาหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนเออนะคะ หางตาค่ะหนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนนะคะฮอดหน้าผากค่ะหนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนนะคะรับตานะคะดึงค่อยๆค่ะหนึ่งช้อน สองช้อนสามช้อนนี่คือเซตที่หนึ่งนะคะเซตที่สองคือเอามือเข้าเนี่ยค่ะหมุนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นว่าหมุน นะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้าเห็นไหม ได้ค่ะขอขึ้นอีกนิดนึงค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะนะคะเป็นการขอครีมครั้งสุดท้ายแล้วนะคะไปยังคือใส่ร้ายแท้อันนี้คือทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือสามวันครั้งนะคะบ่ต้องเสียดายครีมมันโดนกว่าสมมตินะคะอ่ะสุดท้ายค่ะที่หนึ่งนะคะการนวดนะคะการนวด อ่านะคะการทาครีมเน้นผิวนะคะสุดท้ายเลยนะคะเขาเรียกว่าการกระชับผิวนะคะการกระชับผิว อ่าดูนะ การกระชับผิวนะคะ อันนี้ก็คือทาครีมให้ซึมค่ะสุดท้ายค่ะเอามือเข้าดึงขึ้นทั้งสี่ค่ะแล้วก็เอาหลังมือแค่นี้ค่ะเนี่ย อืมเอามือเข้าสิตึ๊ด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 สิเอาแค่ช่วงนี่หักลงเอาแค่ตรงนี้นะคะเอาแค่บริเวณตรงนี้นะคะดึงขึ้นแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าขยับหนึ่งสองสามสี่ห้าขยับ หนึ่งสองสามสี่ห้าขยับ หนึ่งสองสามสี่ห้าขยับนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าขยับ เป็นท่าง่ายๆที่ว่าต้องไปเสียเวลาคิดยังโดนนะคะเออนะเนี่ยตรงตรงช่วงนี้ข้อข้อห้องข้อห้องเหี่ยวมันบอนะคะเอามือค่อยๆนะคะเนี่ยช่วงสันนี้นะคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขยับขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขยับขึ้นมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขยับขึ้นมานะคะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออนะคะ เบิ่งค่ะ คุณยายค่ะ โอ้ยหนาคุณยายแฟบนะคะ ขางนี่ย่อยขางนี่ยิบบ่ได้แล้ว คุณยายเห็นบ่ ขางนี่ย่อยเลยบ่ของยายเลยยายเนาะ เออย่อยเลยแต่ขางนี่คุณยายยิบบ่ได้เห็นไหมภายในพริบตาเลยนะคะ คุณยายค่ะ คุณยายดูนะคะ ค่ะสำหรับหนาคุณยายนะคะ เห็นบอนะคะ คุณยายค่ะอืมนะคะ โชว์เนี่ยคุณยายค่ะ อ่ะโชว์ใกล้ๆค่ะคุณยายค่ะโอ้ยเลิศนะคะเลิศค่ะเลิศแน่อ่ะชอบกดแชร์นะคะ เป็นการเห็นที่ยาท่านไปเพราะว่าโปรนอนจะให้ความรู้กับทุกคนค่ะนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีทุกคนกันค่ะสวัสดีค่ะจะถึงมองเขางามค่ะเดี๋ยวเห็นไหนค่ะเดี๋ยวเห็นไหนนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายคุณยายบายหน่อยค่ะเย้